นี่เราอยู่ที่งาน Kawasaki Circuit Fun Ride นะครับ h2 ว่า ZH2 แล้วรถที่เราจะ test ในวันนี้ก็คือ
นี่ H2 นั่นเอง
เริ่มเข้ามาแล้วนะครับ คณะกรรมการช่วยดูด้วยนะครับ เดี๋ยวรถจะช่วยกันรถให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ spiderx1 นะครับรู้ไหมวันนี้เรามางานอะไรวันนี้เราอยู่ที่งาน Kawasaki Circuit Fun Ride นะครับ ถามว่าเป็นงานอะไรหรอก็เป็นงานที่จัดขึ้นเพื่อเอาใจลูกค้า Kawasaki เลยนะครับโดยที่วันนี้เขาจัดที่สนามแก่งกระจานเซอร์กิตจังหวัดเพชรบุรีนะครับและถ้ามีคนถามว่าเอ้ยพี่งาน Kawasaki นี่ถ้าผมแบบขับรุ่นอื่นค่ายอื่นนี่ผมมาได้ไหมจริงๆมันก็มาได้หมดนะครับเขาไม่ได้จำกัดว่าค่ายอื่นห้ามมาอะไรเงี้ยคือมาได้หมดเลยยินดีต้อนรับทุกคนแต่แค่งานนี้ก็คือเราอาจจะเห็น Kawasaki เยอะสุดนะครับเพราะว่าก็เป็นงาน Kawasaki นั่นแหละแล้วพวกสิทธิพิเศษก็อาจจะเยอะกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงสนามนะครับที่สามารถเอารถตัวเองเอามาลงในสนามได้นะครับที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับก็คือฟรีทุกอย่างเลยนะครับในการลงสนามในครั้งนี้นะครับคือ Kawasaki เขาจัดให้เต็มที่เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของโปรโมชั่นแบบ test รถ demo มี test รถ demo ด้วยนะก็คือมันจะมีพวก ZX10 คือตัวใหม่ๆที่อยู่ในศูนย์นี่คือเขาเอามาให้ลองหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะได้ไปลอง test ด้วยแต่ยังไม่บอกว่ารุ่นอะไรเหมือนกันนะแล้วก็ในส่วนของบูธที่มาจัดในงานนี้ก็บอกเลยว่าโอ้โหครบจบจริงๆ โอเค ตอนนี้เราว้ามาอยู่ข้างสนามแล้วนะครับ โอ้โห <laughs> ลูกค้าของ Kawasaki เยอะมาก เรียกได้ว่าแห่ไปทั้งประเทศไทยเลยมั้งเนี่ย คือตอนนี้ก็มีคนเข้ามาเรื่อยๆนะครับ คือแบบค่อยๆทยอยมา เขาก็น่าจะมาจากหลายจังหวัดแหละผมว่าไม่ได้มีจังหวัดเดียวหรอกเนี่ยวันนี้เพิ่งมานะ โอ้ มาทั้งรถแต่งแบบสนาม คือมาพร้อมลงอ่ะ คือกะมาลงอย่างเดียวเลย เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันฟรีไง นี่แล้วก็มีมันลงเนี่ยนะเนี่ย ทีม service พร้อมบริการเนี่ยมาปุ๊บรถลงปั๊บแข่งปั๊บโอ้โหไอ้นี่มันตัวพันหรือเปล่าวะเนี่ยดูดิ โอ้โห โอ้โห โอ้โหยาวไปนู่นเลยอ่ะอันนี้ปล่อยยังไงวะเนี่ย นี่มีตัวแรงด้วย H2 ว่าเยเจ นึกว่าจะไม่มาซะแล้วโอ้โหงานใหญ่ขนาดนี้เขาก็ต้องมานะฮะเดี๋ยวเรามาดูตอนปล่อยรถออกนะครับ มันจะขนาดไหนวะเนี่ย หัวอยู่ตรงนี้นะครับดูดิ แล้วเราดูตอนผ่านไปนะมันจะฟิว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ทางนี้จะลากยาวนะเนี่ย ฟิวฟิว โอ้ โอ้ย เฮ้ย H2 H2 โอ้ โหคันนี้น่าจะเด่นสุดในสนามแล้วนะเดี๋ยวตอนไปแข่งเนี่ยสีแจ๊สจัด ZX10 ตัวใหม่ และคันนี้ก็ตัวเด็ดอีกคันนึงอะ ZH2 แรงไหมพี่คันนี้ น่ากลัว น่ากลัว เปิดเต็มไม่ได้เลยนะ เปิดเต็มแล้วแบบมันจะลอยอย่างเดียวหน้า ลองฟังเสียงท่อดู ของพี่ก็ลอง ZX14 ก็มาด้วยวะโหคันเบลเลอร์เลย ใหญ่มาก ตรงนี้ก็จะเป็น ZX10 หมดเลยนะเนี่ย ตัว SE ตัวฝาแดง โอ้โห มีแต่คันแรงๆว่ะ เห็นแล้วอย่างนี้แล้วก็อยากลงสนามบ้างว่ะน่าจะมันน่าดูแต่ละคนนี่แบบ โอ้โห บ่นกันแบบ โอ้โหแม่งต้องอย่างงู้นต้องอย่างนี้ มันเป็นบรรยากาศที่แบบ โอ้โหแม่งคุยกันแล้วแบบมันได้ feel มากอะแบบยิ่งเพื่อนกันมาลงกันเองนี่แบบ โอ้โหโคตรมันผมว่า เดี๋ยวมันจะมีแข่งอีกรอบ2รอบนะ จะเป็นรอบ beginner นะ ซึ่งก็น่าจะดูเดือดเหมือนเมื่อกี้นะครับ แล้วก็จะถึงตาผมนะครับที่ต้องไปลองตัวใหม่ของค่าย Kawasaki นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นตัวอะไร <laughs> ลุย
2,000 years later.
โอ้ แต่งเต็มขนาดนี้ขี่คันนี้เลยไหมครับ
นี่ไงเดี๋ยว test คันนี้ ตอนนี้ผมก็ได้ใส่ชุด racing suit เสร็จแล้วนะครับ ไม่เคยใส่นะครับ ในชีวิตหนึ่งได้ใส่ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วรถที่เราจะ test ในวันนี้ก็คือ
นี่ H2 นั่นเอง
ไม่ผิดละ ฟึบนี่รถที่เราจะขับกันนะครับนี่ตกใจนึกว่าขับ H2 ดิ เดี๋ยว H2 ต้องไปดิวกับทั้งพี่ๆเขานะครับว่าเราจะให้ขับไหม <laughs> นี่โอ้โหได้ไปดูตัวจริงที่มอเตอร์โชว์ครับผม
นี่นะครับกุญแจอยู่นี่แล้วเนาะ
ครับผม
นะครับ เราก็กดนิดนึง แล้วก็เปิดมาตรง on นะครับ ก็จะพร้อมทำการขับขี่ได้ละสำหรับตัวนี้
ครับไปพร้อมแล้วโอ้โหแล้วใส่ racing suit ผมไม่เคยใส่เลยโอ้คลัตช์ยังไม่ค่อยชินเลยชุดก็ยังไม่ค่อยชินเลยผมลงครั้งแรกเลยนะ เฮ้ยผมอาจจะไม่ได้เทเยอะนะเนี่ย ไปเลยเหรอ แล้วผมจะไม่ได้ดูลายสนามเลยจะไม่ได้ลงสักรอบเลย เดี๋ยวก็ค่อยเล่นแล้วกันโอ้ยแต่ก็แรงอยู่นะนี่จะ500เนี่ย แต่รองเท้าไม่ค่อยชินเลยว่ะ อ๋อนี่มีคันนึง เดี๋ยวขอวนดูลายสนามสักรอบหนึ่งก่อนผมยังไม่ได้แบบดูเลยอะ ถ้าเราไม่ได้ดูเราก็ไม่รู้ไง โอ้ย แรงจัด ช่วงล่างดีเลยอะ นิ่มจัด โอเค ตอนนี้ก็ test เสร็จเรียบร้อยนะครับ Racing สูตรขี่อาจจะแบบไม่ได้พิ้วขนาดนั้นนะครับทุกคน แต่เดี๋ยวผมมาสรุปคร่าวๆนะครับสำหรับตัวที่ผมมาขี่ในวันนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือ Ninja 500 นะครับ เรียกได้ว่าเป็นเหมือนอัปเกรดมาจากตัว Ninja 400 นะ อัปเกรดมาค่อนข้างที่จะหลายอย่างอยู่นะครับ อย่างที่เราเคยเห็นไปในมอเตอร์โชว์นะครับ ก็พอมาดูตัวจริงแม่งสวยจัด ชุดสี fairing แม่งได้ใหม่หมดเลย ไฟหน้าแม่งก็มาใหม่หมดเลย ช่วงล่างจากที่ไป test มาก็ต้องพูดเลยว่ามันนิ่มขึ้นกว่าเดิม ผมเคยขี่ Ninja 400 อยู่ 400 มันจะรู้สึกแบบกระด้างกว่า แต่ผมว่าอันนี้มันนิ่มไปเลยอ่ะมันแบบคือจะเรียกว่ามันหนึบแล้วมัน smooth อ่ะ แล้วก็ได้พวกกุญแจ keyless เปิดได้แล้วฟืบ นี่หน้าจอสวยจัด พวกภายในบอกครบเลยนะ service อุณหภูมิเวลาวัดรอบอะไรนู่นนี่นั่น คือบอกครบอยู่แบตก็บอกโอเค ตอนนี้พักมื้อเที่ยงนะครับ ก็เราก็มาอยู่กับ H2 โอ้ โคตรสวย คันนี้ก็เปิดตัวละราคา เอ้ย เท่าไหร่นะครับผมลืมละ
ราคาเบาๆเองครับ
บอกเท่าไหร่ครับพี่
1,620,000ครับ
มีสัญญาผ่อนแบบบ้านทาวน์เฮาส์ไหมครับ
มีครับ
40-50 ปีใช่ไหมครับ
ชั่วโคตรครับ
<laughs> โอ้ยตอนนี้เปิดจองเยอะไหมครับเผื่อผมจะไปจองสักคัน
โอ้เยอะมากครับ
ใครอยากได้ก็ติดต่อศูนย์ Kawasaki เลยครับ แต่ถ้าใครอยากเห็นในช่องผมก็คงไม่ได้เห็นนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ถึงตอนเย็นแล้วนะครับ ถามว่ามีกิจกรรมอะไรต่อของคาวา นี่เลยดินเนอร์กินข้าว meeting กันนะครับ แล้วรถก็จะจอดอยู่ตรงหน้าบูธเลยนะครับเนี่ย ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับงาน Kawasaki Circuit Fun Ride นะครับบอกเลยว่าสนุกมากเลยนะครับแทบจะไม่เคยมางานอะไรอย่างนี้มาก่อนเลยงานนี้บอกเลยว่ามีกิจกรรมโคตรเยอะแบบ test รถก็มี demo ก็มีตั้งหลายคันแต่คือผม test แค่คันเดียวนะครับก็คือตัวนินจา500นะครับส่วนใครอยากดูเจาะลึกก็เดี๋ยวไปดูรีวิวอีกทีนะครับแล้วก็ตามบูธก็จะมีกิจกรรมอะไรให้เล่นอีกมีแจกของรางวัลด้วยแต่ผมว่าจะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคนเขาเยอะมากเลยผมส่งไอ้ใบนั้นเข้าไปชิงโชคแล้วไม่รู้ว่าจะได้แล้วนะอาจจะได้ประมาณแบบของแต่งหรือว่าแบบน้ำยาเคลือบโซ่น้ำยาเช็ดรถอะไรประมาณนี้นี่แหละก็น่าจะหมดแล้วสำหรับทั้งวันของงาน Kawasaki Circuit Fun Ride นะครับมีโอกาสหน้าเดี๋ยวผมมาอีกใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับและถ้าใครอยากดูคลิปแนวไหนอีกคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างและเราเจอกันใหม่ part หน้าครับคลิปนี้ไปละ bye bye